ไหนลูกมาเอาไปไหนอะนี่นี่เร็วเร็วมาหายายมาอันนั้นนั่นนั่นนั่นอุ้ยวิ่ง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 ไปไหนอะลูกหืมฮะหายายมามา
ไปเอาของมาใส่ ค่อยๆค่อย
หายายมา หายายเร็ว อืมไอหมาน้อย หมาน้อยออกจากกรงแล้วสำรวจห้องโอ้ยวิ่ง
ๆหางฟูตลอดเลยหางหางฟูหน่อยเดียว
โอ้ยวิ่งสำรวจห้องเหรอลูก ไหนดูสิ
แท้เลยลูก
โอ้ยมีแต่รอยพี่มันแอนฮะ มีแต่รอยพี่มันแอนทั้งนั้นนะลูกหืม ไหนนี่นี่มือยายเนี่ยลูกมือยายนี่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  มือยายนี่ เอ๊ะ อื
มันยังไม่ค่อยแท้นะมันยังสำรวจอยู่
ม สำรวจสำรวจของ
แต่ดูน่าจะแท้ของ
สำรวจ
ยังไม่เห็นแท้อะไรเลย
เอาหาแม่ลูกหืม โอ้หาแม่หาแม่